สภาพที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้โดยประสาทสัมผัสของมนุษย์เช่นจะตาดูใช้ร่างกายสัมผัสได้เช่นใช้ฉมอกดมกลิ่นนะครับหรือจริงมันมีมันมีรสชาติด้วยแต่รสชาตินี้จันตัดไปเพราะาเราไม่ควรจะไปชิมมันเพราะน้ําเสียพวกนี้มันอันตรายนะเพราะนั้นแต่นั้นกายภาพที่พูดถึงนี้ก็เริ่มตั้งแต่เลือดตัวของของแข็งที่เป็นสุริย นะอุณหภูมิความร้อนความเย็นของน้ําสีนะว่าน้ํามีสียังไงบ้างความขุนแล้วก็กลิ่นความขุนเนี่ยมันก็จะมีก็แล้วมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของของแข็งที่ในน้ำนะถ้าน้ํามีความขุนมากๆของแข็งในน้ำก็อาจจะเยอะด้วยนะเช่นพวกอ่าเศษดินเศษอะไรต่างๆที่มันไหลในน้ําได้ซึ่งความขุนมันอาจจะเกิดจากตะกอนเล็กๆนะที่มันไม่จมตัวอยู่ด้านล่างนะครับ พวกนี้คือคุณภาพน้ำจลกยภาพซึ่งเดี๋ยววิธีการในการทดสอบหรือการวิเคราะห์เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปจากนี้นะครับอย่างรูปด้านขวานะครับที่อาจารย์เอารูปมาใส่2รูปรูปบนเป็นรูปสีอันนี้เป็นสีที่เห็นว่าน้ําเสียน้ําเสียที่ออกจากท่อเน,นี้ยสีมันค่อนข้างแบบรุนแรงมากอันนี้เป็นรูปจริงที่ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับที่เป็นโรงงานอ่าโรงงานพิมพ์พวกกล่องกระดาษ ซึ่งเวลาเขาปิพมกล่กลงองกระดาษเนีน่ยเขาต้องใช้สีในการทําสีต่างแต่ของกล่องนะครับแล้วก็ปล่อยมาโรงงานเนี่ยอยู่แถวบางประกกรรูปนี้จัร์ถ่ายเองอยู่แถวบางประกกบแถวสุขสวัสดนะครับปล่อยมาจากท่อไอเสียรอบๆเนี่ยถ้าดูภาพในมุมกว้างขึ้นนะครับเห็นว่าไอสีน้ําเงินตัวเนี้ยมันจะเป็นวงอยู่รอบๆจะเป็นสีน้ําธรรมชาตินะปริจันทร์ไม่ได้มีรูปตัวนั้นนะครับตัวต่อมาอันกันล่างเนี่ยจะเป็น ตัวของขยะหรือของแข็งที่ในน้ำซึ่งอาจจะเห็นเป็นตะกรอนใหญ่หน่อยอันนี้เราพบมากในบ้านเราตามพวกคลองต่างๆตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีอ่เศษอะไรต่างๆมากมายซึ่งดูแล้วไม่สวยงามอันนี้คือของแข็งนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะมีผลต่อแหล่งน้ํานะครับแต่ให้เราดูไม่สวยงามแต่ว่าวิธีการติดตามหรือการตรวจวัดเราไม่ได้วัดของแข็งที่มีขนาดใหญ่นะครับส่วนใหญ่เราจะวัดของแข็งที่มีขนาดเล็ก นับซึ่งของแข็งเนี่ยมันจะมีหลายประเภทเดี๋ยวก็จะพูดต่อไปในเรื่องของการวิเคราะห์นับการติดตามตรวจสอบว่าของแข็งในแต่ละประเภทเนี่ยเรามีวิธีการติดตามตรวจสอบยังไงบ้างนะครับทีนี้ทางด้านเคมีกรุณาด้ั้นทางด้านเคมีเนี่ยอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่แตกแต่างกับกายภาพเมื่อกี้คือเราไม่สามารถมองด้วยตาแล้วเราเราบอกได้ นะแต่นน้นเคมีเนี่ยเราต้องเอนะาน้ำตัวนี้ส่งเข้าไปองแลบเพื่อจะทดสอบดูว่ามันมีมันมีคุณภาพเป็นยังไงัวอย่ยอยางอันแรกคือไขมันไขมันเนี่ยมันจะเป็นอ่าสับรวมกันสามคำนะครับเป็นเป็นคาศัพที่รวมกันระหว่างไขมันน้ํามันและไขคข้นซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คําว่า fat oil and grease นะครับซึ่งอ่า fat oil and grease เนี่ยเราจะแยกย่อๆตัวนี้ว่าเป็น fog หรือเป็น f o g นะครับฟอกที่อยู่ในน้ําเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เห็นลอยอยู่ผิวน้ําชัดเจนมันอาจจะละลายในน้ําได้บางส่วนแต่ส่วนใหญ่ปริมาณน้อยครับที่ละลายในน้ําส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะลอยอยู่เหนือผิวน้านะลอยเหนือผิวน้ําซึ่งอันนี้เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมีมากหรือน้อยเราต้องเอาตัวเนี้ยส่งไปในห้องล a บที่มีการวิเคราะห์นะครับแล้วถึงจะทราบได้ว่ามันมีค่ามากหรือน้อยนะครับ ซึ่งไขมันนี่จะเป็นการพูดภาพรวมใน3ตัวนะครับกินน้ำมันไขมันแล้วก็ไขคข้นนะครับก็ใช้คำว่า Fat Oil g r e g s e นะครับตัวต่อมาที่เป็นดังดน้นอินรีย์คือสารพวกสารกำจัดตะทูพืชหรือเราเรียกเป็นแพติไซเป็นสารเคมีที่ใช้พวกยาฆ่า,มาแมลงต่างๆพวก DDT พวกอะไรต่างๆเนี่ยเราเรียกเป็นแพติไซตัวนี้มันเป็นสารเคมี นะเป็นคุณภาพน้ําทางเคมีที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ําซึ่งแค่มาตรฐานคุณภาพน้ําผิวลินนะครับก็จะระบุพวกปติไิรินี้ไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับเช่นพวกดีดีทีพวกแอลดินพวกอะไรต่างๆนะครับตัวต่อมาตัวข้อสามนับเป็นตัวที่เราเรารู้จักกันดีก็คือตัวของบีโอดีบีโอดีเนี่ยมันเป็นการรายงานความสกปรกของน้ําในรูปบีโอดีซึ่งความสปกปรกเนี่ยจริงๆแล้วมันจะส่งสะท้อนกลับไปเรื่องสาร เคมี er ที่อยู่ในน้าในรูปของสารอินทรีย์นะครับรือถ้าในน้ํามีสารอินทรีย์มากจุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนเพื่อกินหรือย่อยสลายสารอินทรีย์ต้องมีมากด้วยเราจะวัดตัวเนี้ยตัวสารอินทรีย์อยู่ในน้ำเนี่ยออกมาในรูปของบี d ดีวัดย้อนกลับไปว่าจุลินทรีย์มันใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์มากน้อยเท่าไหร่โดยวัดเราจะไม่วัดสารอินทรีย์โดยตัวเนี่ยเราจะวัดเป็นค่าออกซิเจนที่จุลินทรีย์มันใช้ไป ถ้าจุลินทรีย์มันใช้ไปมากแสดงว่าน้ํานั้นน่ยจะมีสารอินทรีย์อยู่มากนั่นคือมี BOD เยอะนะครับถ้าจุลินทรีย์มันใช้น้อยน้ํานั้นก็มีสารอินทรีย์น้อยออกซิเจนก็ถูกใช้ไปน้อยนะครับอันนี้คือคือตัวแรกตัวต่อมาที่มันคล้ายๆกับ BOD คือ COD อดถ้าดูตัวย่อนะครับตัวยอ่อ COD เราใช้คำว่าเคมีข้อออกซิเจนดีมานแต่ BOD เนี่ยเราใช้คําว่าไบโอเคมีข้อออกซิเจนดีมานต่างกันตัวตัวไบโอกับเคมีข้อ ัว COD หรือเค m i c a l เนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้สารเคมีในการย่อยสลายสารอินทรีย์ BOD เราใช้สารเราใช้จุลินทรีย์ย่อยถ้า COD เราใช้สารเคมีย่อยมันจะมีสารอินทรีย์บางชนิดที่จุลินทรีย์มันย่อยไม่ได้แต่สารเคมีย่อยได้เพราะค่าสองตัวนี้ถ้าเป็นน้ําเดียวกันแล้วเราวิเคราะห์ทั้ง BOD ทั้ง COD ค่า COD จะมากกว่า BOD เสมอแต่จะมากกว่าขีดเท่าหรือ ร้อยละเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยเราไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเพราะว่าน้ำาัดละเชนิดมันก็จะมีสารอินทรีย์บางประเภทที่จุนซีย่อยได้หรือสารเคมีย่อยได้มันไม่เหมือนกันนะแต่แต่ที่แน่นอนคือ COD ต้องมากกว่า BOD เสมอนะครับจะมากกว่าเท่าไหร่ก็ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับทีนี้คุณภาพน้ําที่เป็นทางด้านเคมี ก็จะมีเช่นถ้ากดเบทหรือกดด่างของน้ําคือพวก pH พวกความกระด้างของน้ํา pH เนี่ยมันจะเป็นการบอกถึงไอโดรเจนไอออนที่อยู่ในน้าแต่ว่าไอโดรเจนไอออนเนี่ยอันนี้เราต้องไปดูสูตรเคมีมาแล้วแหละว่ามีไอโดรเจนมากหรือน้อยเท่าไหร่บ้างยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกรดซัลฟิริกหรือกรดกำมะถันนะครับสูตรเคมีก็ใช้คําว่า s 2 s o 4นะนรดกรดกำมะถัน เวลาตัวนี้แตกตัวเนี่ยมันจะให้ h อบวกออกมาซึ่งถ้า h บวกเนี่ยมันมีมากน้ำมันจะมีพ h ต่ำๆนะครับถ้าเป็นน้ำที่ในธรรมชาติที่เป็นน้ำฝนนะครับ pH ก็จะต่ำกว่า7นะ pH โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่ศูนถึง14นะครับโดยโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าน้ำฝนเนี่ยมันจะมีก๊าซคาร์าบอนไดออกไซด์ลงไปทำิยากับน้ำกินน้ำเวลาน้ำฝนเราตกลงมานีย มันก็จะเจอกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศคาร์บอนไดออกไซด์จะรวมตัวกับไฮโดรเจนในน้ำเนี่ยกลายเป็นกรดคาร์บอนิกซึ่งทำให้น้ำเนี่ยมีนิดเป็นกรดแต่กรดเนี่ยเป็นกรดอ่อนๆไม่เป็นอันตรายนะครับ pH อยู่ประมาณ6.5นะครับในน้ําตามแหล่งน้ําทั่วไป pH ก็อยู่ประมาณ6.5-8.5ถึงอันนี้คือค่ามาตรฐานคุณทัพน้ําด้วยนะว่า pH ในน้ําในคลองในน้ําที่เราดื่มเนี่ย pH แต่แค่เคียงกลางแต่ว่าพีเป็นกลางเนี่ยมันอยู่ประมาณเจ็ดนะพีเเป็นเจ็ดก็เรียกเป็นกลางนะครับถ้ามากกว่าเจ็ดก็เป็นด่างต่น้อยกว่าเจ็ดก็เป็นกรดนะครับซึ่งวิธีการทดสอบพีเเดี๋ยวจะบอกตอนหลังจากนี้ว่ามันมีหลายวิธีเหมือนกันนะบางวิธีก็เป็นวิธีเบื้องต้นอย่างที่พี่สมเกตพูดเมื่อ,อท,ที่แล้วว่าใช้กระดาษลิดมัดอันนั้นจะเป็นก็ได้จะเป็น เป็นเบื้องต้นในการวัดว่าน,น้ําเนี่ยเป็นกดหรือเป็นด่างแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าพีเอท่ากับ 5, 4, 3, ห้าสี่สามบอกไม่ได้จะบอกได้แค่เบื้องต้นว่ากดหรือด่างแค่นั้นเองถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีค่าจุดท่าไหร,หรือมากกว่านั้นเป็นเจ็ดจุดทลา่แปดเท่าไหร,ไหร่เราต้องใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกเป็นพีเอชมิเตอร์เป็นเครื่องวัดเลยหรือถ้าในโรงงานาาุาสาหกรรมบางทีล่ะเขาดูแลระ,ระบบวัดเสียเนี่ยก็จะใช้กระดาษพีเอ p เปเปอร์ ซึ่งมันจะปรีสเกลบอกว่าถ้าเราจุ่มมาแล้วสีมันเปลี่ยนแล้วสเกลมันไปทาบกับสเกลที่ก็ทํามาเราสามารถบอกได้ว่าประมาณเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่แน่นอนอุปกรณ์ที่แน่นอนในการวัดก็คือเป็น p ีเอสดิเตอร์นะครับตัวสัามาคือความกระด้างของน้ําคือฮาร์ดเนสความกระด้างของน้ําคือเราอจะเคยได้ยินน้ํากระด้างมาบ้างเช่นน้ําที่มีสารพวกแมกนีเซียมแคลเซียมต่างๆที่เป็นน้ําพวกน้ําบาดาลมักจะมีความกระด้าง ความกระด้างของมนันนะถ้าในอดีตนียเราจะทดสอบโดยเราเอาผงสะฟอกใส่ลงไปถ้าเราต้องใช้ผงสะฟอกมากๆเพื่อทําให้เกิดฟองน,น้ําเนี้ยมีความกระด้างแต่ถ้าเราใส่ผสงซอกลงไปนิดเดียวแล้วมันเกิดฟองเลยอันนี้เป็นเป็นน้ำที่เรียกเป็นน้ําอ่อนก็คือไม่มีความกระด้างน้บน้ากระด้างส่วนใหญ่จะเป็นน้ําพวกน้ําบาดาลน้บน้ําใต้ดินจะเป็นความกระด้างเกิดจากส่วนสารพวกคาร์บอเนต อาจจะเป็นแคลเซียมหรือแมกนีเซียมอย่างนั้นนะครับซึ่งซึ่งความกระด้างเนี่ยมันอาจจะแยกเป็นความกระด้างชั่วคราวและความกระด้างถาวรความกระด้างชั่วคราวเนี่ยมันเกิดจากพวกแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยที่เราสามารถทําให้มันหายได้โดยทําทําให้มันตกตะกอนเติมสารเคมีทําให้ตกตะตุนโดยการต้มพวกนี้น้ากระด้างชั่วคราวเราทําให้หายโดยการต้มพอต้มปับ๊บแต่พวกแคลเซียมหรือแมกนีเซียมมันจะมาเกาะอยู่ที่ ที่กาน้ำกระล่างเราเรียกว็นตะกรันที่เป็นแข็งๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นน้ํากระด้างที่เป็นถาวรเนี่ยอันนี้เราต้องเติมสารเคมีลงไปเพื่อ้มันต,ตะกรอนนะครับน้าความกระด้างในส่วนใหญ่เขาจะวัดกันพวกน้ําดื่มหรือน้ําหรือน้ำปราปลาพวกนี้จะวัดความกระด้างด้วยแต่ว่าถ้าเป็นน้ําที่น้ําแหล่งน้ํานะครับอาจจะไม่ค่อยมีการศึกษาตัวนี้เท่าไหร่นะครับตัวต่อมาคือไนโตรเจน ในตัวเจนก็คือ,อเป็นาธาตุสาราธาตุตัวหนึ่งก็คือในตัวเจนเนี่ยอาจจะรูปอื่นก็ได้นะครับเช่นไนโตรเจนก็จะแบ่งเป็นไนเตรตไนไตรแล้วก็แอมโมเนียนะครับกลุ่มไนโตรเจนพวกนี้แล้วถ้าเป็นไนโตรเจนทั้งหมดเราเรียกเป็นค่า tkn นะเป็น total Gel d o w n ไนในตัวเจนคือไนโตรเจนทั้งหมดไนโตรเจนพวกนี้มันก็จะอยู่ในน้ําแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหากับแหล่งน้ํำโดยที่ว่าถ้าม,มีมาก ธาตุไนโตรเจนมันเป็นธาตุที่พืชใช้เพื่อเจริญเติบโตเราถ้ามีในน้ํามากและพืชน้ําเจริญเติบโตมากเราก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็นปรากฏการณ e ์ย u t r o p h i c a t i o n กิการที่มันมีพืชน้าเจริญเติบโตมากจะมีปะตุบจะวามากมีจอกมีแหนมากอะไรพวกนี้นะครับไนโตรเจนเดี๋ยวจะมีการวิเคราะห์โดยโดยวิเคราะห์แต่ละแต่ละสารประกอบที่เป็นในเตด,ดในไตนะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงต่อไปหลังจากนี้ว่ามันวิเคราะห์กัน ตัวต่อมาคือฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสตัวนี้ก็คือเป็นธาตุตัวหนึ่งเหมือนกันตัว P ฟอสฟอรัสก็เป็นอาหารที่พืชใช้เพื่อเจริญเติบโตๆๆเหมือนกันฟอสฟอรัส for ส่วนมากแล้วมันอยู่ในผงซักฟอกหรืออยู่ในน้ายาอ่าซักล้างน้ํายาทำความสะอาดต่างๆเวลาเราใช้แล้วเราปล่อยลงไปปับ๊บพวกนี้มันจะไม่พืชน,น้าเจริญเติบโตมากเหมือนกันเราเลยเรียกตัวนี้เป็นปรากฏการณ์ยูโทรฟิเคชันเหมือนกันนะครับตัว สารมาคือสารโหนหะอันนี้ก็อยู่แหล่งน้ําอยู่ที่ว่าประเภทของของน้าท,ทิ้งที่ปล่อยไปมันมีการปนเปื้อน,น,นไหมเช่นมีตะกัวปนเปื้อนไหมมีมีสารหนูปนเปื้อนไหมมีอะไรต่างๆปนเปื้อนไหมซึ่งสารโลหะที่ที่อยู่น้ำม,มันมีหลายชนิดนะซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีผลโดยตรงกับมนุษย์มีผลโดยตรงกับสิ่งรอมบ้างเช่นจะมีตะกัวแต่ละสารตะกัวเข้าสู่ร่างกายเนี่ยทำให้เกิดโรคบะเร็งผิวหนังได้เมื่อไม่ หลายสิบปีมาแล้วเมื่อหลายปีมาแล้วนี่จะเกิดปัญหาสารตะก่วปนเปื้อนในแหล่งน้ำมันหนึ่งคือที่ลำพูยคิตตี้จังหวัดกาญจนบุรีในจังหวะที่นั่นจะมีการทำ,ทำเหมืองและการทำเหมืองนั้น,นจะเกิดสารตะก่วดและประเอญตะก่วดที่ก็เก็บไว้นมันมันคือเวลาก็ทําเหมืองก็จะมีบ่อพักน้ําหรือบ่อพักตะก่วหรือบ่อพักแร่อ,อื่นๆที่ไม่ใช่ แม่นใช้ประโยชน์นะครับแล้วรเ็นช่วงนั้นเกิดพายุฝนเข้าไอ้ฝนตกหนักแล้วก็ไอ้บ่อเนี่ยมันก็พังสารตะกั่วที่เก็บไว้ก็ลงสู่ลำา้วยคิตตี้แต่ไม่คนที่ใช้น้ําในลำอ้วยเอาไปใช้ประโยชน์ก็จะเป็นโรคบะเร็งผิวหนังได้ดรืรดลุยจางได้นะครับเนื่องจากสารตะกั่วอันนี้เป็นเป็น,ป,นประเด็นหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นในบ้านเราหรือถ้าเป็นแคดเมียมในบ้านเราก็เคยเกิดอ่การ ตกค้างหรือการปนเปื้อนของแคดเมียมในนาข้าวนะครับที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดตากนะครับคนที่กินข้าวหรือรับสารก็ไปก็จะรับสารแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายแคดเมียมจะทําให้เกิดโรคตัวร,ร่างกายเกี่ยวกับกระดูกปุกรอนได้ง่ายเป็นโรคที่บินชี่อของญี่ปุ่นว่ามินามะตะก็ตัวที่โรคอิตายอิตายการจาผิดมินามะตะเนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดจากสารประลอดนะเกี่ยวข้องกับระบบสมอง นะครับสารหนูบ้านเราเคยเกิดที่อำเภอรัอนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากเป็นเหมืองเหมือนกันแล้วเหมืองน,นั้นจะมีสารหนูปนเปื้อนแล้วเมื่อก็ทําเหมืองเสร็จก็ก็เอาเหมืองเนี้ยไว้กักเก็้น้าและชาวบ้านที่นั่นก็น้ำจากเหมืองตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อแต่ไม่เกิดโรคบริเวณผิวหนังนะครับเราเรียกเป็นไข้ดําก็ได้สําหรับสารหนูนะครับอันนี้คือสารลุดอ่ะที่ปนเปื้อน ซึ่งจริงมันมีมากกว่านี้อีกเยอะไม่ใช่แค่สามสี่ตัวที่อาจารย์พูดไปนะครับมันมีมากกว่าน,นี้ซึ่งมันอยู่ที่ว่าพื้นที่นั้นเขามีการปล่อยสารอะไรลงไปในน้ําบ้างถ้ามีโรงงานสาหกรรมอาจจะปล่อยไปด้วยเช่นตะกั่วอาจจะมาจากโรงงานพวกอะจำยาข้ามปรแรงโรงงานพวกแมตตอรี่รอะไรต่างๆอาจจะมีตะกั่วลงสู่แหล่งน้ําได้นะครับซึ่งเดี๋ยววิธีการวิเคราะห์จะพูดถึงในท่านี้นะครับส่วนคุณภพาพน้ําทางด้านเคมีที่เป็นการ์ก็จะมีสองตัว ตัวแรกคือ D.O. จริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ตัวนะครับเดี๋ยวจะพูด D.O. D.O. เนี่ยเป็นอ่าพารามิเตอร์ตัวเดียวที่ถ้ามีในน้ำมากแล้วจะดีนะค,คือออกซิเจนละลายน้ำแต่ D.O. เนี่ยมันจะไม่ควรมากกว่า8คือในน้ำโดยทั่วไป่ย D.O. มันลงไปแล้วก็ละลายในน้ำได้ถ้าเราใช้เครื่องมือวัดไม่ควรเกิน8ถ้าเราวัดแล้วมันเกิน8แต่ด่วเครื่องมัน เครื่องมันมีปัญหาละนะครับเนื่องจากว่าดีโอที่ละลายในน้ําถ้าม,มีมากมันก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็อยู่ในเฟสของอากาศจะแลกเปลี่ยนระหว่างน้ำกับอากาศแทนนะครับถ้ามันมีน้อยเช่นน้อยกว่าสี่เนี่ยมันอาจจะมีผลต่อคุณภาพน้ําละแค่มาตรฐานแหล่งน้ําทั่วไปเนี่ยบอกว่าดีโอไม่ควรต่างกว่าสี่ถ้ามีน้อยกว่าสี่แสดงว่าอาสั์น้ําอาจจะมีปัญหาคือไม่มีออกซิเจนเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ก็ได้ อาจจะปลาอาจจะตายอย่างในบ้านเราที่เป็นพวกคลองแสนแสบหรือคลองอที่มีน้ำน้ำมากๆเนี่ยดีโอจะต่ำนะครับปัญหาเลยเกิดขึ้นถ้าดีโอต่ำตัวต่อมาที่จะเกิดคืออันนี้อาจจะเกิดอะเซนซัลไฟได้หรืออาจจะเกิดตัวของมีเทนได้อันนี้จนันจันขาดตัวกัาดมีเทนไปตัวหนึง่งนะครับเอาดูอรเจนซัลไฟก่อน S2S h 2 s เนี่ยคืออรเจนซัลไฟ หรือบ้านเราเมืองไทยอาจจะได้เป็นกา๊าซไข่เนา่กาก๊าซตัวนี้เกิดจากการหมักในการย่อยสลายในแต่ภาะวะที่ไม่มีออกซิเจนเช่นอบอกเกลือของห้องซ่วมกา๊าซที่เกิดก็คือกา๊าซตัวนี้คืออะเจนซัฟก็จะมีกลิ่นเนา่ามีกลิ่นเหมือนกา๊าซไข่เน่าวนะกลิ่นออก,กนั้นเลยซึ่งเนี้ยมันก็มีผลโดยตรงก็คือมีกลิ่นรบกวนปัญหานะครับ แต่ถ้าในการย่อยนั้นนะมันมีออกซิเจนอยู่เยอะชัดไข่น้านี่จะไม่เกิดมันก็จะไปเกิดเป็นน้ําหรือเกิดเป็นซัลเฟอร์แทนนะครับเหมือนกันมีเทนนะครับมีเทนก็เกิดจากการย่อยโดยที่ไม่มีออกซิเจนก็ทําให้เกิดกลิ่นของก๊าซมีเทนเกิดขึ้นเกิดจากการหมักของซากอินทรีย์ในแหล่งน้ํานะครับถ้าเรามีออกซิเจนเยอะ,ยอะมีเทนนี่ก็จะไม่เกิดนะครับอันนี้คือุกภาพน้นในน้ำ้ารเคมีที่เป็นกา๊าซนะครับ ทีนี้ในเรื่องคุณภาพน้าโอเคอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ตัดกันว่าผิวดินออกนะครับคุณภาพน้ําที่อ่าที่เรามีการศึกษานะครับเราอาจจะศึกษากันหลักๆเลยคือคุณภาพน้ําผิวดินกับคุณภาพน้ําที่มาจากแหล่งกําเนิดคุณภาพน้ําผิวดินเดี๋ยวพารามิเตอร์มันก็จะมีเยอะๆมากมายอันนี้เราสามารถไปดูในตามมาตรฐานคุณภาพน้ําได้ว่าคุณภาพน้ําผิวดินเขามีการศึกษาอะไรกันบ้างนะจะมีหลายตัวแต่ตัวหลักๆก็จะมีเช่นพวกบิวดี OD, แอมโมเนีย นะพวกดีโอพวกนี้คือตัวหลักๆที่เราศึกษากันส่วนคุณภาพน้ําที่มาจแหล่งกําเนิดอันนี้ก็ต้องไปดูว่าหล่งกําเนิดนั้นคืออะไรคือน้าเสียชุมชนน้ําเสียอุตสาหกรรมซึ่งที่จันยุทธนี้มาปั๊บเนี่ยการที่เราจะติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ําผิวดินติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำ,นสสนำจแจล่งกําเนิดได้เนี่ยเราจะติดตามตรวจวัดอะไรบ้างพารามิเตอร์ตัวไหนวิธีง่ายๆคือเราไปดูค่ามาตรฐานคุณภาพน้ําว่ามาตรฐานคุณภาพน้ำเนี่ยเขาระบุว่า กำหนดค่ามาฐานว่าต้องมีอะไรไม่เกินเท่าไหร่นะเพราะถ้าเรารู้จากนั้นเราสามารถวางแผนในการเก็บในการวิเคราะห์ได้นะครับบางตัวที่ไม่มี